ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ นายประสงค์ละอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดงานส้มโอและของดีอำเภอลาดยาว โดยมีนางสาวสุวัชรีศรีกัมพีนายอำเภอลาดยาว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยการจัดงานเพื่อส่งเสริมสนับสนุนสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ทั้งยังเป็นการส่งเสริมด้านการตลาดสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ให้สามารถจำหน่ายได้มากขึ้น โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยภายในงานมีสินค้าจัดจำหน่ายรวมไปถึงการแสดงต่างๆ รวมทั้งการแข่งขันอาทิ การแข่งขันการออกกำลังกาย การประกวดรำวงย้อนยุค การแข่งขันการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพ การแข่งขันประกวดคุณยายไวซ่า การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง และการประกวดส้มตำลีลา โดยมีผู้เข้าร่วมประกวดจาก สิบสอง ตำบลในอำเภอลาดยาว อีกทั้งยังมีการประกวดธิดาส้มโอและธิดาส้มโอจำแลงอีกด้วย